สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ ผมจะพาทุกท่านมาชมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์เอเชียในรายการ Asia Road Racing Championship สองพันสิบแปด สนามที่ สาม ซึ่งจัดขึ้นที่ซูซูก้าเซอร์กิตประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา นักแข่งไทยในนามของ Yamaha Thailand Racing Team นั้น ส่งแข่งทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันก็ประกอบไปด้วย รุ่น Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี และ Super Sport หกร้อย ซีซี โดยรุ่น Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นส่งทั้งหมด สาม คนด้วยกัน ประกอบไปด้วยอนุภาพซามูล พิรพงษ์บุญเลิศ คณทัศน์ใจมั่น ส่วนรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี ส่งทั้งหมด สอง คันด้วยกันก็คือเดชาไกลศาสตร์ หมายเลข ยี่สิบสี่ รัตพงศ์วิไลโรจน์หมายเลข ห้าสิบหก โดยใช้รถแข่งรุ่น YZF-R6 Super Sport หกร้อย ซีซี เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง ซึ่งในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาของการเปิดจำหน่ายในประเทศไทยนั้นได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คืออนุภาพซามูล คณทัศน์ใจมั่น และพีรพงษ์บุญเลิศ สามนักแข่งในรุ่นของ Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี กับรถแข่ง Yamaha YZF-R ยี่สิบห้า สเปคของอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งเมืองไทยเรานั้นใช้ YZF-R สาม ทั้ง สาม คันกำลังเตรียมความพร้อมลงเข้าสู่สนามแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันในวันนั้นนะครับต้องบอกเลยว่านักแข่งไทยสวมหัวใจสิงห์ โดยอนุภาพซามูลหมายเลข ห้าร้อย นะครับทำเวลา qualify มาที่ เจ็ด ซึ่งคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสของ Yamaha ได้มาถ่ายภาพกับนักแข่งทั้ง สาม คนเพื่อเป็นกำลังใจ และนี่ก็คือการแข่งขันในรุ่นของ Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี รถแข่งทั้งหมด สามสิบสาม คันกับ สาม ค่ายใหญ่ Yamaha Honda และ Kawasaki ออกสตาร์ทไปเรียบร้อยแล้วครับ สนามนี้แข่งทั้งหมด แปด รอบด้วยกัน ซูซูก้าเซอร์กิตนั้นเป็นสนามที่มีความยาวมากนะครับถึง ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร ทางตรงหน้า grandstand นั้นยาวประมาณ แปดร้อย เมตรด้วยกัน สนามนี้ต้องบอกเลยว่าอนุภาพซามูลนั้นเจอหินตลอดการแข่งขันครับ เพราะว่าทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียต่างก็เป็นก้างขวางคอชิ้นสำคัญ โดยอนุภาพซามูลต้องสวมหัวใจสิงห์หัวใจเกินร้อยครับสนามนี้เพราะว่ากว่าจะขึ้นมาได้ยังแถวหน้าเนี่ยต้องใช้เวลาที่ยาวนาน ผลัดกันเสียบผลัดกันแซงกันอย่างเต็มที่ จากกริดที่ เจ็ด ค่อยๆไล่แซงมาทีละคัน สอง คัน สุดท้ายสามารถขึ้นอยู่ในกลุ่มหน้าอันดับที่ สาม ได้อย่างเหนียวแน่น แต่ก็มีลุ้นในทุกรอบครับ เพราะว่าบางครั้งก็โดนแซงคืนไป หลายครั้งก็แซงคืนกลับมา ขณะที่พีรพงษ์บุญเลิศไล่บี้ในกลุ่มกลาง และคณะทัศน์ใจมั่นก็อยู่ในอันดับที่ สิบห้า สุดท้ายอนุภาพซามูลก็เข้าเส้นชัยเป็นที่ สอง ได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามนี้ นับเป็นศึกหนักของอนุภาพในสนามนี้เพราะว่า นักแข่งทุกคนรถแข่งทุกทีมต่างก็มีความเร็วความแรงที่เหนือกว่า แต่ด้วยฝีมือที่ไม่เป็นรองใครนะครับ อนุภาพสามารถเข้าใจที่สองได้อย่างงดงาม ทีมงานยามาฮ่าต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะคุณธีรพงศ์โอภาสกรกุลนั้น ถึงกับมาผูกธงชาติที่คอให้กับนักแข่งด้วยตัวเอง จากรถแข่งทั้งหมด สามสิบสาม คันนั้น วันนี้อนุภาพสามูลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ขึ้นผู้เรื่องอันดับที่สอง โดยอันดับที่สามของสนามนี้เป็นของมาริโอเซโยอาจิจากอินโดนีเซีย ที่ผลัดกันเสียบผลัดกันแซงกับอนุภาพมาอย่างต่อเนื่องตลอดเกมการแข่งขัน ในช่วงหลังมานี้นะครับต้องบอกว่านักแข่งอินโดนีเซียนั้นพัฒนาไปไกลมากนะครับ นักแข่งไทยเองก็เหนื่อยทีเดียว อันดับสองครับอนุภาพซามูลกับ Yamaha YZF-R ยี่สิบห้า นับเป็นผลงานที่สุดยอดของอนุภาพในปีนี้ และแชมป์สนามที่สามนี้ก็คือเลซ่าคานิก้าอาเรนจากอินโดนีเซียอีกคนหนึ่ง ทิ้งคนอื่นไปไกลพอสมควรทีเดียวถึง ห้า วินาที และนี่ก็คือโฉมหน้าของทั้งสามคนนะครับ อินโดสอง ไทยหนึ่ง ในรุ่นของเอเชียโปรดักชั่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี อนุภาพได้สัมภาษณ์ไว้ว่านะครับสถานการณ์ในปีนี้แตกต่างจากปีที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากมาย และได้กล่าวขอบคุณทีมงานยามาฮ่าที่ทำรถแข่งได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามนี้ รุ่นต่อมาก็คือซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี นักแข่งไทยสองคนก็คือเดชาไกลศาสตร์กับรัตพงศ์วิไลโรจน์นะครับนักบิดดาวรุ่งคนใหม่ที่ย้ายมาจากทีม Honda มาอยู่ยามาฮ่าในปีนี้ ทั้งสองคนนะครับใช้รถแข่ง YZF-R หก Super Sport หกร้อย ซีซี เครื่องยนต์สี่สูบเรียงรุ่นยอดนิยมของคนไทย ซึ่งรัตพงศ์สามารถปรับตัวเข้ารถแข่งได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับด้วยฝีมือและประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้รัตพงศ์นั้นสามารถทำเวลา qualify อยู่แถวหน้าได้ตลอดเวลา โดยสนามนี้นะครับรัตพงศ์นั้น qualify มาที่สองอยู่ในแถวหน้า ขณะที่เดชาไกรศาสตร์นั้น qualify มาที่เก้าและอีกคนหนึ่งก็คือเขมินคูโบะนักบิดดาวรุ่งลูกครึ่งญี่ปุ่นไทย ในนามของ Yamaha Racing Team Asian qualify มาที่ห้าและนี่ก็คือโฉมหน้านักแข่งไทยทั้งรัตพงษ์และเดชาไกรศาสตร์ โดยมีคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุลผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายกีฬามอเตอร์สปอร์ตของ Yamaha ได้มาถ่ายภาพเป็นกำลังใจกับนักแข่งทั้งสองคน สนามนี้นะครับเดชาไกรศาสตร์ยังมีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือ แต่ก็ประกาศสู้นะครับด้วยใจเกินร้อย ออกสตาร์ทไปแล้วครับในรุ่นของซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี รถแข่งจากสามค่ายยักษ์ใหญ่ก็คือ Yamaha Honda และ Kawasaki ทั้งหมด ยี่สิบสาม คันด้วยกัน ถือว่ามีความเร็วความแรงที่ไม่แพ้ใครนะครับ สนามนี้มีแอนโทนีเวสต์อดีตนักแข่งระดับ World กลางปีลงแข่งขันด้วยในนามของทีมญี่ปุ่น ซึ่งแอนโทนีเวสต์ก็ใช้ YZF-R หก เช่นกันบนรถแข่งหมายเลข สิบสาม ขณะที่เควินคูโบะนั้นหมายเลข หกสิบสี่ รัตพงศ์วิไลโรจน์หมายเลข ห้าสิบหก และเดชาไกรศาสตร์หมายเลข ยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งใน race ที่สองนี้ก็ปรากฏว่าเควินคูโบะนักบิดดาวรุ่งของไทยนะครับในนามของ Yamaha Racing Team Asian ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จากอันดับที่ห้าใน grid start นะครับค่อยๆไล่ขึ้นมาทีละคันสองคัน ไล่เสียบไล่แซงกันอย่างตื่นเต้น สุดท้ายนะครับก็สามารถทำเวลาได้อย่างยอดเยี่ยมและเข้าเส้นชัยเป็นที่สองอย่างงดงามขณะที่รัตพงศ์วิไลโรจน์นั่นเองนะครับก็ทำเวลาได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน เพียงแต่ว่านะครับเจออุปสรรคต่างๆมากมาย ต้องอย่าลืมครับว่ารถแข่งทั้ง ยี่สิบสาม คันนั้นเป็นสุดยอดของแต่ละประเทศมาเจอกันในวันนั้น สุดท้ายรัตพงศ์วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่เจ็ด ขณะที่เดชาไกรศาสตร์นั้นเข้าที่แปด และคนนี้ครับเขมินคูโบะนักบิดลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณธีรพงศ์โอภาสกรกุลด้วยการผูกธงชาติไว้ที่คอนะครับนี่คือนักแข่งไทยที่กำลังมาแรงอย่างมากในขณะนี้อีกคนหนึ่งและนี่ก็คือสีหน้าที่ดีอกดีใจของเคมินคุโบะนามสกุลชัดเจนนะครับว่าเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนักแข่งหลายคนที่เป็นตัวเต็งในรุ่นนี้นะครับอย่างเช่นอัสลันชาอดีตนักบิดโมโตทูของมาเลเซียก็พ่ายแพ้กับเคมินคุโบะรวมถึงยูกิอิโตะนะครับนักบิดญี่ปุ่นเจ้าถิ่นอีกคนหนึ่งที่ผลงานไม่ธรรมดาก็ถูกเคมินคุโบะไล่แซงมาในสนามนี้สรุปผลการแข่งขันรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี อันดับที่ สาม ก็คืออามัดยัสฮิสทิราอินโดนีเซียกับคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ อันดับสองครับเป็นของเคมินคุโบะนักบิดไทยกับ Yamaha YZF-R หก ตามหลังอันดับที่หนึ่งเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเจ็ด วินาทีเท่านั้นและแชมป์สนามนี้ก็เป็นของแอนโทนีเวสต์อดีตนักบิดเวิลด์กลางปีกับ Yamaha YZF-R หก และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของคุณธีรพงศ์โอภาสกรกุลผู้จัดการทั่วไปอาวุโสของ Yamaha ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ให้พี่ช้องพูดถึงภาพรวมของการแข่งขันในสนามนี้ทั้งทั้งสองรุ่นเลยครับ
ครับ เอ่อ เอ อาร์ ซี สนามที่สามทั้งสองเลสได้จบลงแล้วนะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่า เป็นสิ่งที่ผมพอใจนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเมื่อวานเราได้ขึ้น เอ พี สองห้าศูนย์ อนุภาพสามูลได้ทำโพเดียมอยู่ลำดับที่สองได้นะครับ ถึงแม้วันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าศักยภาพของภาพรวมของรถเนี่ยนะครับของรุ่น เอ พี สองห้าศูนย์ เนี่ย รถ เปรียบเทียบกับคู่แข่งยังมีประสิทธิภาพบางที่จะต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็คู่แข่งก็สามารถทำได้เร็วขึ้นมากนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเราประเมินไว้ก่อนหน้า แล้วก็วางแผนเตรียมที่จะ นำสามารถที่จะ มาอยู่ในกลุ่มหน้าได้ตลอดนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับคุณภาพสามูลพยายามทำอย่างที่สุดนะครับ ก็สามารถจบในอันดับที่เจ็ดนะครับรวมรวมไปถึง พีรพงษ์บุญเลิศซึ่งสตาร์ทในอันดับที่สิบสาม ก็กัดฟันสู้ขึ้นมาได้อยู่อันดับที่แปดนะครับพร้อมคุณฟองขนาทัศน์ใจมั่นที่จบอันดับที่สิบสาม นะครับก็ถือว่าภาพรวมของรุ่นเล็กรุ่นสองร้อยห้าสิบซีซีเป็นภาพรวมที่พอใจ นะครับสำหรับรุ่นหกร้อยซีซี เช่นกันนะครับภาพรวม คุณโฟร์รัตพงศ์วิไลโรจน์กับคุณเดชาไกรศาสตร์ทราบดีนะครับว่า คุณเดชาเองก็มีปัญหาที่เรื่องของบาดเจ็บข้อมือแต่ในภาพรวมสองวันนี้เดชามีสวมหัวใจสิงโตมากเลยฮะสวมหัวใจสิงสามารถประคองตำแหน่งของตัวเองได้มาโดยตลอดนะครับทั้งที่ทราบดีว่าอยู่ในกลุ่มหน้าอย่างลำบากมากนะครับ ก็ คุณเดชาสามารถจบในลำดับที่ เจ็ดได้นะครับ ส่วนคุณรัฐพงศ์วิไลโรจน์ก็สามารถจบ ในลำดับที่หกก็ถือว่า ทั้งสองท่านอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับสำหรับรุ่นหกร้อยถึงแม้จะไม่ได้ไปฝูงหน้ามากนะครับ แต่จุดสำคัญคือนักแข่งไทย หนึ่งเดียวที่ ได้ผ่านทาง training ของนอริกนะครับแล้วก็ได้เข้าร่วมกับยามาฮ่า เอเชียนะครับเข้าไปอยู่ในทีมของ ทางญี่ปุ่นเขานะครับซึ่งเป็นนักแข่งอายุน้อยคือเขมินคุโบะวันนี้สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับแล้วสามารถประกบกับนักแข่งระดับโลก ได้นะครับแล้วเข้ามาเป็นอันดับที่สองสร้างความดีใจนี่เป็นโพเดียมแรกของเขานะครับก็อยากจะ โดยภาพรวมนักแข่งไทยทั้งหมดนะครับถึงหกท่านนะครับสามารถสร้างผลงานตามลำดับอยู่ตลอดโดยภาพรวมแล้วก็อยู่ในลำดับไม่เกิน top แปด top เก้าอย่างนี้นะฮะ top สิบผมถือว่าภาพรวมนักแข่งไทยทำงานได้ดีนะครับ ก็อยากจะฝากให้แฟนๆ Yamaha Thailand Racing Team นะครับแล้วก็ชาวมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามนะครับถ้ากระแส MotoGP ที่จะเกิดขึ้นในปลายปี อันนี้คือสิ่งที่ส่งเสริมนะครับที่ให้คนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพวันนี้ Asia Road Racing ได้ จบเป็นสนามที่สามนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านติดตามให้กำลังใจทีมของเรานะครับได้ที่เว็บไซต์ต่างๆรวมถึง Yamaha Thailand Racing Team Facebook นะครับ แล้วก็ซึ่งเราจะมีการแข่งในสนามที่สี่ที่ประเทศอินเดียนะครับในช่วงต้นเดือนสิงหานะครับก็อยากฝากให้แฟนๆชาวไทยติดตามขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ทุกรายนะครับขอบคุณสำหรับทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงชาว Yamaha Society Yamaha Rider Club นะครับที่ติดตามเราโดยตลอดขอขอบพระคุณมากนะครับเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดตลอดฤดูกาลนี้เลยนะครับขอบคุณครับ ครับ
ในช่วงเย็นวันที่ สี่ มิถุนายน หลังแข่งเสร็จเพียงหนึ่งวัน ทีมงานของ Yamaha Thailand Racing Team ก็เดินทางกลับสู่ประเทศไทย โดยมีสื่อมวลชนรอต้อนรับกันอย่างอบอุ่น เดินนำหน้ามาโดยคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุลนะครับ แล้วก็มีอนุภาพซามูล เดชาไกรศาสตร์นะครับ แล้วก็นักแข่งทุกๆคนก็เดินตามหลังกันออกมา ซึ่งในกลุ่มหลังก็คือรัตพงษ์วิไลโรจน์ พีรพงษ์บุญเลิศ และคณทัศน์ใจมั่น ทั้งหมดนะครับต่างก็เป็นนักแข่งไทย ส่วนข้างหลังก็เป็นทีมช่างนะครับของ Yamaha Thailand Racing Team เดินตามกันมาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยมีมิสเตอร์โยชิตกะอัสมิ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดก็มาต้อนรับนักแข่งด้วยตัวเอง นับเป็นความสำเร็จของนักแข่งไทยอีกครั้งหนึ่งกับการแข่งขัน Asia Road Racing Championship สอง องพันสิบแปด สนามที่ สาม และในช่วงท้ายเป็นการทำหมู่ร่วมกันของผู้บริหารยามาฮ่าและนักแข่งทุกคน ปีนี้อนุภาพซามูลจะมีโอกาสลุ้นแชมป์หรือไม่ และรัฐพงศ์วิไลโรจน์รวมถึงเดชาเกษาจะเป็นอย่างไร เขมินคูโบะดาวรุ่งดวงใหม่จะสามารถขึ้นโพเดียมได้หรือไม่ สนามหน้านะครับมาติดตามข่าวคราวกันให้ดีๆ เพราะว่านี่คือกำลังใจให้กับนักแข่งไทยทุกคนในนามของ Yamaha Thailand Racing Team และในเบรกนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ